ขอให้จิตญานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชาติภูมิภาคที่ภาคหยาบทั้งหมดเส้นตั้งแต่เอเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนเส้นการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเสียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าภูมิเพนนักบวชนักโคตรฤาษีดาบวท,ทั้งหลายชาบังบมชชาลัาบแลเจ้าสำนักเจา้จาที่เจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคมาทั้งหลายยักษียักษ์สาทั้งหลายเหล่าพุทธทั้งหลาย แล้วก็เราจิตญาณทั้งหลายนะที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดนแม่แห,ห่งปูสใสมนต์ดำาระถาคม,มเป็นมลกระถาจากภาคมือภาค,ม,ภาคมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะเราสัมภเวสีทั้งหลายนะแล้วก็สัพสัตว์ทั้งหลายในทุกมู่เราชั้นภูมิน้อมใจขอเข้ามากมโดยพร้อมเพ,พียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสลาหนังคัจฉามิธัมมังสลาหนังคัจฉามิสังฆังสลาหนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสลาหนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสลาหนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสลาหนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสลาหนังคัจฉามิ ตาติยมปิธรรมังสารนังขจามิตาติยมปิสังขังสารนังขจามิขอนอบน้อมองค์มหาบรมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานหมู่เราข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนตรัยแด่พระสัจธรรมและการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบาร,รมีหากกรรมใดๆที่เคยครอบงำเคยแทรกแซงจิตแทรกแซงนิมิตชักจูงจิตเคยล่อ,อลวงหลอกลวงองค์มหาบาร,รมีผู้โปรสัตวหรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายด้วยวิถียานด้วยอภินยา อิทธิฤทธิเดชด้วยนิมิตการสร้างภาพและเสียงการใช้คำพูดโกหกหลอกลวงสร้างเรื่องสร้างราวบิดเบือนความเป็นจริงเพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งานการแทรกซึมการปั่นจิตปั่นใจในหมู่ผู้โปรดการกันแกล้งลังแก การข่มขู่หรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจของผู้อื่นดึงให้ผู้อื่นออกห่างจากพระสัจธรรมออกห่างจากการโปรดสัตว์การปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์หรือครุลกูบาจารย์ทั้งหลายเพื่อล่อลวงให้ผู้อื่น ไกลห่างจากพระสัจธรรมให้หลงเข้าใจผิดจนบิดเบือนเนื้อหาพระสัจธรรมแอบอ้างองคุณเบื้องสูงเพื่อหากินหาผลประโยชน์หรือก่อให้เกิดความมหังการปฏิเสธปฏิฆะต่อองค์มหาบารมีผู้โปรสัตหรือกุลกุบาอาจารย์ทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้คุญสมนดำเดรฉานวิชาเวทมนต์อำนาจจิตวิเศษทั้งหลายในการครอบงำจิตชักจูงจิตผู้อื่นสร้างอำนาจเหนือผู้อื่นทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบเพื่อกักขัง่วงเหนียวเพื่อดูดกืนพลังชีวิตดูดกืนบรารมี ครอบงำเอาไปเป็นบริวารน่ารับใช้หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่น <c oughs> ไปใช้ในทางที่ผิดไปใช้ในการสร้างความหลงงมงายหรือสร้างความมืดมนความวกวนให้แก่สังสารวัฏใช้ทุกวิธีการในการผ่องถ่ายวิบาก หรือเวทนา <c oughs> ให้แก่ดวงจิตอื่นเพื่อสร้างความหวาดกลัวความหวั่นไหวปิดกั้นปิดบงังความขี้ขายสว่างสวยแห่งมูเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือส่องสมกำลังในการจ้องกัดกินทำ,ร,ทำร้ายทำลายการแกล้งลังแก่ีิดกันขัดขวาง ต่อมูลาผู้โปรสัตต์ต่อกิจการโปรสัตต์ต่อองค์มหาบร,รมีต่อพระาศาสนาที่เคยกระทำมาในทุกพบทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรนมูเหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอทรงได้โปรดยกโทษและเอาโหสิกรรมทั้งหมดทั้งมวล ให้แก่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นโอโอหสิกรรมนับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไป <c oughs> และหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะถูกครอบงำถูกชักจูงจิตล่อลวงหลอกลวงเพื่อนําเอาบาร,รมีไปใช้ในทางที่ผิด เพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปเป็นบริวารเป็นท่ารับใช้เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญหรือก่อให้เกิดความหวั่นไหวเตะทวงนวงรังทำให้เกิดความล่าช้าส่งเสริมความว,วุ่วุนต่อมูเรล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือนำไปใช้คัดงางกับองค์มหาบาร,รมีเองก็ตามไม่ได้เป็นไป เพื่อความขี้คลายสว่างสวัยร่วมกันต่อสังสารวัตรโดยรวมข้าพเจ้าขออธิษฐานปิดบาร,รมีของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้หมูเหล่าอื่นที่ครอบงำข้าพเจ้าได้นำบาร,รมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในทางที่ผิดในการก่อกรรมทำเข็นต่อเวรต่อกรรมต่อพบต่อชาติ กับสัปสัตทั้งหลายได้อีกต่อไปข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนถวายทาท์ขันแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อรองรับความขี้คลายสว่างสวยในพระสัจธรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเพื่อรองรับกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบาร,รมีผู้โปรดสัตว์หรือครุครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หากมูหนึ่งเหล่าใดก็ตามได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในการส่องสมกำลังทำคุณสายมนดำเล่นเวทมนคาถา,าคมส่งเสริมความหลงวกวนใช้ในการวางแผนคิดมีดีมีร้ายต่อภระาศาสนาต่อกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ และครูรู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนำมปใช้ในการบีดเบียนสรรพชีวิตทั้งหลายหรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมจนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายและสังสารวัตรโดยรวมต้องตกต่ำลงสู่อบัยภูมิข้าพเจ้าขออธิษฐานปิดบาร,รมีของข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม จงประสบแต่ความล้มเหลวพังพินาตลงโดยทุะการเทินขอประกาศถอดถอนส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลายที่ถูกภาคมืดภาคมานหรือภาคส่วนอื่นได้นำเอาไปใช้ในทางที่ผิดดูดคืนําไปเป็นกำลังบารมีของตนเองเพื่อการก่อกรรมทำเข็นต่อพระศาสนาต่อพระสัทธรรม ต่อองค์มหาบาร,รมีหรือต่อสังสารวัตแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายขอส่งคืนกำลังและบาร,รมีทั้งหลายที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยสู่สุญญาตาทั้งหมดทั้งสิน้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไปและขอถอดถอนคุณสายมนดำคาถาอาคมการสะกดจิตสะกดวิญญ,ญาณ ที่เคยกระทำมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นขอประกาศชดใช้นี่เวน,นิกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กรณีกรรมต่อเจ้ากรรมในเวนทั้งหลายต่อเจ้ากรรมในเวนของเจ้ากรรมในเวนของทุกหมู่เหล่าต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดรด้วยที่วาสนาบารมีที่มีต่อพระศาสนาที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายขอชดเจรชดใช้ด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อพระศาสนาและด้วยมหาสังฆทานในทุกๆครั้งที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไปในนาคตการเบื้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยัยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทุรุทะลวงและอนุภาพในการโปรดสัตว์โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทิมอโหสีอโหสีอโหสี そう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 。